5 วิธีนะคะที่จะลงทุนในตัวเองโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ คุณหายใจอย่างไรนะคะใจนั้นเป็นอะไรที่แบบมันอยู่กับเรามาทั้งชีวิตเลยอะค่ะมันอยู่กับเราทุกวินาทีอยู่กับเราทุกตลอดเวลาหายใจของเรามันไม่เหมือนกันนะคะในเวลามีความสุขหรือความทุกข์ที่แตกต่างกันมันแปรไปตามอารมณ์ของเราในทางกลับกันนะคะถ้าเรากำหนดลมหายใจได้เนี่ยมันก็น่าจะปรับ อารมณ์ของเราได้เช่นกัน เรื่องของการหายใจเข้าลึกๆสัก4วินาทีนะคะแล้วก็ผ่อนคลายออกให้เกิน4วินาทีนะคะแค่นี้ค่ะมันก็จะสามารถช่วยควบคุมสติของเราให้ดึงออกจากอารมณ์ต่างๆได้แล้วนะคะจะโกรธจะเศร้าจะเสียใจจะกดดันอะไรก็ตามเนี่ยเราหายใจเข้าลึกๆสัก4วินาทีนะคะแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกแบบที่เกิน4วินาทีนะปรับ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ให้ ไหลไปตามความรู้สึกตื่นเต้นเศร้าโศกเสียใจหรือกดดันหรือเครียดนะคะบางทีเครียดจนลืมหายใจนั่นแหละ เช่นเวลาก่อนจะเข้าประชุมสำคัญนะคะก็หายใจเข้าลึกๆสัก4วินะคะหายใจออกยาวๆให้เกิน4วินะคะเมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วผ่านภาวะ ตื่นเต้นกดดันหรือเวลาสำคัญนั้นไปได้เนี่ย ก็ทำแบบเดียวกันค่ะเพื่อผ่อนคลายนะคะลองใช้ดูมันจะทำให้เราเนี่ยดึงสติกลับมานะคะแล้วเราก็จะโฟกัสสิ่งที่ต้องทำน่ะได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็แยกอารมณ์นะคะออกเมื่ออารมณ์มันถูกผ่อนคลายไปลงนะคะสติสัมปชัญญะความสามารถสติปัญญาของเรามันก็จะเข้ามาแทนที่นะคะเราก็จะทำเรื่องต่างๆที่ควรต้องทำได้ดีขึ้นรวมถึงเวลาเราโกรธด้วยนะคะก็ ถ้าเราจัดการตรงนี้ได้เนี่ยนะคะเราก็จะทำให้สติมาแล้วเราจะไม่เพลี่ยงพล้ำพูดนะคะหรือทำอะไรที่มันร้ายแรงไปกว่านั้นบางครั้งด้วยอารมณ์เนี่ยมันทำให้ความเสียหายมากเป็น double อีกด้วยซ้ำความเสียหายแรกอาจจะแค่ไม่มากนะคะแต่ถ้าเราคุมอารมณ์โกรธไม่ได้เนี่ยแล้วเราไม่สามารถเอาลมหายใจพวกนี้มากั้นมาลำดับผ่อนคลายตัวเองได้เราอาจจะทำเรื่องที่เสียหายหนักกว่านั้นไปอีกทีนี้แก้ยากนะคะข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของการกำหนดลมหายใจค่ะ